สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่าน หลังจากเฮาล้างหอยทำความสะอาดให้เขาแล้ว ที่นี่ก็มาเบิงนะครับพารับชม เขากินอาหารครับ อาหารของเขาเป็น ง่ายๆพี่น้อง ใบไม้ใบแตงใบหยังก็กินครับเป็นใบกล้วย ใบบักฮงใบบักทั่ว นะครับ เขาสิสามารถเขาจะกินเบิดทุกอย่างที่ขวางหน้าครับตระกูลหอย เบิ่งเขากิน ใบแตงครับพี่น้องใบแตงใบทั่ว แต่เขาก็ ต้อง ดูแลรักษาความสะอาดให้เขา ประมาณมือสองมือเขาก็ต้องถ่ายเท น้ำเสียออก ล้างหอยนะครับล้างบ่ให้เขามีกลิ่นเหม็น <laughs> เขาก็ต้องรักษาความสะอาดให้เขาครับพี่น้อง ที่เฮ็ดเป็น กากบาทเครื่องไม้บวก ก็คือหมายความว่า เฮา ให้เขาขึ้นมาไข่นะครับเขาก็สิมาวางไข่ พอ PVC ที่เฮาวางเป็นเครื่องไม้บวกไว้นะครับ ป้องกันบ่ให้มด แดง เขามาเจาะไข่เขาได้นะครับเพราะว่าเราต้องเฮ็ด ไปทางในนะครับวิธีการ เฮ็ดแบบง่ายๆนะครับขยายพันธุ์เขาก็สิขึ้นมาไข่ บนเหล้า พอ PVC ของเรา นะครับแต่หากเขาบ่ทันเฮ็ดเขาบ่เฮ็ดเขาก็สิขึ้นมาไข่จังซี่แหละพี่น้องมดแดงก็สิขึ้นจอเขา นะครับบางเที่ยบางที่เขาก็ไข่ออกทั้ง ปากท่อปากการ โบก มดแดงเขาก็สิมาจอ ไข่เขาก็เสียหายนะครับพี่น้องครับ วิธีการง่ายๆครับการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง เลี้ยงง่ายโตเร็วขยาย ได้ไวนะครับ ไข่ หนึ่งไข่หนึ่งได้บ่หน่อยพันหน่อยหมื่นพี่น้องเฮาก็ สามารถ จำหน่ายขาย ไป ก็ดูแลรักษาความสะอาดให้เขานะครับ เบิ่งเขากิน อาหารพี่น้อง เบิ่งเขากินอาหารครับ มีปากมีแขวคือกันล่ะพี่น้อง <laughs> วิธีการเขากินกินจะแซ่บนะครับนี่คืออาหารของเขา เขามีหัวอาหารเขาก็เอาหัวอาหารมา ห้อยให้เขา เลี้ยงง่ายให้เขาหน่วยใหญ่นะครับให้เขาหน่วยใหญ่ หน่วยโตนะครับ เขาเลี้ยงหัวอาหารก็เอาหัวอาหาร มาห้อยลงให้เขากินนะครับ ที่ได้ตัวเร็วใหญ่ไว สำหรับคลิป ที่ วิธีการเลี้ยงหอยเลี้ยงแบบง่ายๆครับเพียงแต่ดูแลรักษา เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนหนองให้เขาล้างให้เขานะครับ มันก็ เลี้ยงบ่ยากครับ เลี้ยงง่ายโตเร็ว ขยายพันธุ์ได้ไวนะครับพี่น้อง